โลกนี้เป็นโลกที่ต้องการผู้นำโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำที่มีคุณภาพ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มองหาผู้นำอยู่เสมอตลอดเล่มพระคัมภีร์นะครับ ตั้งแต่ที่พระเจ้านั้นเริ่มต้นสร้างมนุษย์คู่แรกก็คืออาดัมและเอวา แม้ว่าเขาทั้งสองนั้นจะมีความเป็นมนุษย์ที่มีความเท่าเทียมกัน แต่พระเจ้านั้นวางบทบาทให้กับอาดัมและเอวานั้นแตกต่างกัน อาดัมนั้นพระเจ้าวางให้มีบทบาทเป็นผู้นำในครอบครัว ในขณะที่เอวาเล่นบทบาทเป็นผู้สนับสนุนนะครับเรียกว่าเป็นผู้อุปถัมภ์ เราเห็นว่าพระเจ้านั้นเห็นความสำคัญของเรื่องนี้อยู่เสมอ ฉะนั้นในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการสร้างผู้นำและต้นแบบในการที่สร้างผู้นำได้อย่างมีคุณภาพก็คือองค์พระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับ พระองค์นั้นมีเวลา 3 ปีครึ่งในการสร้างคนอยู่ 12 คน และคน 12 คนนี้กลายเป็นคนที่สร้างผู้นำต่อๆกันมา จนในปัจจุบันเราเห็นมีผู้เชื่อนับเป็นพันล้านคนอยู่ทั้งโลกนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะสร้างผู้นำในองค์กรของเราในหน่วยงานของเราในสังคมของเราโมเดลที่พระเยซูได้วางเอาไว้นั้นเป็นโมเดลที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก วันนี้เราจะดูด้วยกันว่าพระเยซูทำยังไงนะครับ มี 9 สิ่งที่เราสามารถที่จะเห็นได้ที่พระองค์ทำนั้นเป็นอย่างน้อย สิ่งที่ 1 คือพระเยซูนั้นใช้เวลาในการที่จะอยู่กับคนที่มีศักยภาพในการเป็นผู้นำพระเยซูนั้นมีสาวกอยู่หลักๆอยู่ 12 คน พระองค์ใช้เวลากับคนเหล่านี้มากกว่าคนอื่นๆ ที่พระเยซูนั้นพบปะ และในจำนวน 12 คนนี้พระเยซูก็ให้เวลากับ 3 คนหลักเป็นพิเศษก็คือเปโตร ยอห์น แล้วก็ยากอบ ฉะนั้นการที่เรานั้นจะใช้เวลาคลุกคลีในการที่จะมองดูศักยภาพของคนนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากจริงๆครับ ภาวะผู้นำเป็นสิ่งที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของคนบางคน ฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปใช้เวลาคนเราต้องมองหาสิ่งนี้ โดยที่เรานั้นไม่ได้มี bias หรือว่ามีอคติ บางคนนั้นอาจจะเป็นคนที่สนิทกับเรา อาจจะเป็นเพื่อนซี้ของเรา หรืออาจจะเป็นญาติสนิทของเรา แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าคนคนนี้จะมีภาวะผู้นำที่พระเจ้าได้ใส่เอาไว้ ฉะนั้นการที่เรานั้นจะสังเกตคอยมองดูและมองหาว่าคนไหนมีศักยภาพผู้นำเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือมองดูว่าเขามี ของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์มีความสามารถฝ่ายธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าพรสวรรค์นั้นเป็นยังไงบ้าง พระเจ้าใส่สองสิ่งนี้ในชีวิตของคนจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะผู้เชื่อนั้นมีของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเจ้าให้เอาไว้เพื่อเอามาใช้ในการทำงานของคริสตจักรเป็นพิเศษ อย่างเฉพาะเจาะจงด้วย การมองหาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ผมจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยผมเคยทำงานทางด้านของ Human Resource ของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในหลายที่หลายแห่ง ในช่วงเวลานั้นสังเกตสิ่งหนึ่งว่าการพยายามที่เราจะพัฒนาสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของคนนั้น มีความยากมากกว่าการพัฒนาสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเขา เราพัฒนาจุดอ่อนของเขามากเท่าไหร่ อย่างมากก็จะขึ้นมาได้ถึงเพียงแค่ค่าเฉลี่ย ไม่สามารถที่จะแข่งกับใครได้อยู่ดี แต่ถ้าหากว่าเราไปพัฒนาสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเขา เขาจะสามารถกลายเป็นคนที่เป็นฮีโร่ในบทบาทในงานด้านที่กำลังทำอยู่เขาจะเป็นคนที่เจิดจรัสมากเลยครับซึ่งสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือความสามารถพรสวรรค์หรือว่าของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของเขานั่นเองงั้นเวลาพี่น้องนั้นที่จะเลือกคนมาสร้างเป็นทีมอย่าลืมมองดูศักยภาพของเขามองดูของประทานความสามารถของเขานะครับกุญแจคือสังเกตอย่าเพียงแต่ใช้เวลาสนุกสนานกันเท่านั้นแต่คอยมองและหาภาวะความเป็นผู้นำที่ซ่อนอยู่ในคนที่อยู่รอบตัวในชีวิตของเราครับ ไม่เพียงแต่สิ่งที่1แต่สิ่งที่2พระเยซูนั้นเลือกผู้นำทีละคนคำว่าเลือกผู้นำทีละคนที่นี่ที่กำลังพูดถึงหมายความว่าพระเยซูนั้นบรรจงค่อยๆคัดเลือกมาทีละคนคัดเลือกมาทีละคนพระเยซูนั้นไม่ได้ร่อนใบสมัครออกไปแล้วก็ใครก็ได้มาสมัครเข้ามาพระเยซูอาจจะใช้เวลากับคนในสังคมอยู่เยอะอาจจะมีคนที่มาติดตามพระเยซูอยู่หลายคนแต่คนที่เป็นทีมงานวงในพระเยซูคัดเลือก ค่อยๆคัดเลือกเข้ามาทีละคนพระองค์นั้นไม่ได้ผลีผลามนะครับฉันใดฉันนั้นเวลาที่เรา ใช้เวลาในการที่จะสร้างทีมนั้นเราควรจะให้เวลากับเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องมีคนปริมาณเยอะในวันแรก ปีหนึ่งอาจจะมี1คนอีกปีหนึ่งอาจจะมี1คนก็ได้ผมจำได้ตอนที่ผมเริ่มต้นทำงานพระเจ้าใหม่ๆนั้นพระเจ้ามักจะส่งคนมาให้สร้างปีละประมาณ1คนเท่านั้นนะครับอย่างมากที่สุดก็อาจจะ2คนแต่สะสมไปเรื่อยๆในแต่ละปีก็ได้ทีมงานที่ดีเกิดขึ้นนะครับสิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าเรานั้นให้เวลามากพอจำไว้ว่าคนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่คนแรก คนที่อยู่ท้ายๆนั้นอาจจะเป็นคนที่ดีมากๆก็ได้ฉะนั้นไม่ต้องรีบเร่งในการที่จะไปกำหนดว่าคนไหนจะต้องเล่นบทบาทไหนใช้เวลาด้วยกันไปแล้วก็สังเกตดูไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นเข้าไว้มีคำพูดหนึ่งในภาษาไทยบอกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามใช่ไหมครับฉะนั้นเลือกช้าดีกว่าเลือกผิดให้เวลาในการที่จะสร้างคุณภาพก่อนที่จะริเริ่มก่อนที่เราจะเริ่มที่จะมีปริมาณ เยอะๆตั้งแต่วันแรกนะครับและนี่เป็นกุญแจที่พระเยซูนั้นมอบให้กับพวกเราไว้นะครับไม่เพียงแต่สิ่งที่2สิ่งที่3พระเยซูสอนผู้นำระหว่างใช้ชีวิตด้วยกันแทนที่พระเยซูนั้นจะใช้ ห้องเรียนหนังสือเรียนหรือแบบฝึกหัดนะครับพระเยซูนั้นกลับใช้ บริบทชีวิตจริงนะครับ ใช้นกใช้ดอกไม้ใช้ต้นไม้ใช้ ภูเขาลำธารนะครับพาคนเหล่านี้นั้นไปปิกนิกอยู่ตลอดเวลาพูดง่ายๆแล้วไปคลุกคลีในบริบทชีวิตจริงเพราะว่าในสถานการณ์บริบทชีวิตจริงนั้นทำให้เรานั้นไม่เพียงแต่เห็นทฤษฎีแต่รู้วิธีการประยุกต์ทฤษฎีในน้ำหนักต่างๆกันทำให้คนนั้นเกิดการเรียนรู้ในทางภาคปฏิบัติได้ง่ายมากและนี่เป็นวิธีที่พระเยซูใช้ในการสร้างคนตอนที่เมื่อก่อนเริ่มต้นในการ ทำงานพระเจ้ามักจะมีคนแซวอยู่เสมอว่า แทนที่จะกางหนังสือเรียนหลายครั้งเวลาที่ผมใช้เวลาคนนั้นเขาจะบอกว่าชอบพาพวกเขาไปชี้นกชี้ไม้อยู่เรื่อยๆหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าบางครั้งไม่ได้ใช้วิธีที่เป็นทางการ ซึ่งวิธีนั้นก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับเป็นวิธีที่ดีวิธีหนึ่งแต่หลายครั้งใช้วิธีที่พาเขาไปอยู่ในสถานการณ์จริงและเมื่ออยู่ในสถานการณ์จริงนั้นสามารถเรียนรู้บทเรียนจากสถานการณ์เหล่านั้นได้และทำให้เขาสามารถที่จะจำภาพจำเหตุการณ์จำตัวอย่างที่เกิดขึ้นได้แล้วสามารถที่นำไปประยุกต์ใช้ต่อไป ในเวลาต่อมานะครับฉะนั้นกุญแจคือไม่เพียงแต่ทฤษฎีเท่านั้นแต่ทำอย่างไรที่คนนั้นจะสามารถที่จะเข้าใจวิธีที่มันเอาไปปฏิบัติใช้ได้จริงซึ่งสามารถเกิดในบริบทชีวิตจริงนั่นเองเวลาที่เราใช้เวลาในการสร้างทีมงานนะครับมีคำพูดหนึ่งในภาษาไทยบอกว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราควรจะระมัดระวังไว้ว่าเราไม่เพียงแต่สอนทฤษฎีให้คนรู้แต่เขารู้จริงๆว่าภาคปฏิบัตินั้นจะต้องทำยังไงนะฮะสิ่งที่4ที่พระเยซูทำพระเยซูให้สาวกเผชิญสถานการณ์ผู้นำที่ยากลำบากหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าพระเยซูพาเขาออกจาก มุมสะดวกสบายหรือว่า comfort zone ของเขานั่นเองนะฮะครั้งหนึ่งพระเยซูบอกให้สาวกนั้น เลี้ยงอาหารคนที่มีจำนวนนับร้อยนับพันทั้งๆที่มีอาหารอยู่ในมือเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นอีกครั้งหนึ่งบอกให้สาวกนั้นไปรักษาโรคอีกครั้งหนึ่งนั้นบอกให้สาวกบอกให้เปโตรนั้นเดินบนน้ำสิ่งที่พระเยซูทำบางครั้งดูเหมือนว่าเป็นสภาพที่ไม่ง่ายที่จะทำแต่พระเยซูเลือกใช้วิธีแบบนี้เพราะรู้ว่าเวลาที่คนนั้นต้องเหยียดชีวิตออกนั้นเขาต้องเรียนรู้ในการใช้ความเชื่อเรียนรู้ในการที่จะพึ่งพระเจ้าเรียนรู้ในการที่เขานั้นจะไม่เพียงแค่โฟกัสในความจำกัดหรือความสามารถของตัวของเขาเองภาวะผู้นำนั้นเกิดขึ้นหลายครั้งมาจากการสร้างด้วยวิธีแบบนี้ครับพี่น้องฉะนั้นการที่เวลาพระเจ้าจะสร้างชีวิตของพวกเราแต่ละคนนั้นบางครั้งนั้นพระเจ้ามันไม่ได้ใช้วิธีที่ เราคาดเดาถูกบางทีเป็นวิธีที่บางทีนั้นเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่สะดวกสบายเลยแต่นั่นเป็นวิธีที่ดีที่จะสร้างคนหลายๆคนที่เกิดขึ้นเราคงจะเคยได้ยินคำพูดหนึ่งที่บอกว่า สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ คงจะเคยได้ยินคำพูดนี้ใช่ไหมครับงั้นในการใช้เวลาคนนั้นไม่ควรจะสปอยลูกแกะหรือว่าพาเขาไปอยู่ในเส้นทางที่ดูเหมือนมันเรียบง่ายตลอดเวลาการล้มลุกคลุกคลานบ้างโดยที่เรายังอยู่ข้างๆเขาไม่ทอดทิ้งเขาและเป็นกำลังใจให้กับเขาและช่วยพาเขาก้าวข้ามเส้นนั้นเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถที่จะพัฒนาผู้นำได้ดีมากจริงๆผมจำได้ตอนที่ พระเจ้านั้นเคยท้าทาย ช่วงหนึ่งผมไปทำงานพระเจ้าที่แอฟริกานะครับเป็นทวีปใหม่ที่ผมไม่เคยไปมาก่อนในการที่จะตัดสินใจไปที่นั่นนะครับเป็นอะไรที่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเมื่อไปแล้วจะเจออะไรบ้างเราจะเจอคนแบบไหนเราเจอสถานการณ์อย่างไรสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรไปถึงนั้นก็มีหลายสิ่งที่ผมชอบมากมีคนที่จิตใจดีมีคนที่ ให้เกียรติผู้รับใช้มากนะครับมีสิ่งดีเยอะแยะที่นั่นแต่ก็มีความลำบากที่เกิดขึ้นแบบที่แทบไม่เคยเจอมาก่อนถนนหนทางที่มันแบบเป็นหลุมเป็นบ่อแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมัน จะขับรถยังไงกับสภาวะแบบนั้นนะครับหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่ ยุงมันเยอะแบบขณะที่เราบอกว่าเราอยู่ที่นี่นะยุงเยอะแล้วนะครับที่นั่นนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะครับเราเทียบเขาไม่ติดจริงๆบางทีผมจำได้ว่ากว่าจะได้นอนหนึ่งครั้งนี่ต้องเอาไม้ตียุงตีอยู่ประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงกว่าจะสามารถที่จะล้มตัวลงนอนได้นะครับหรือไฟฟ้าที่ดับเป็นระยะที่จะมีโซนนิ่งนะครับว่าตรงนี้เปิดไฟเสร็จแล้วก็ย้ายไฟฟ้าไปให้อีกจุดหนึ่งของเมืองและย้ายไปอีกจุดหนึ่งของเมืองแล้วเวลาที่ไม่มีไฟฟ้ามันก็มืดจริงๆนี่เป็นสภาพที่บางทีนั้นดูเหมือนว่า ไม่ง่าย แต่ในท่ามกลางความยากลำบากนี้เรากลับเห็นพระเจ้าทำงาน พระเจ้าเปิดประตูโน้นเปิดประตูนี้ให้งานพระเจ้าขยายไปในมิติที่ในสภาพธรรมชาตินั้นไม่เกิดขึ้นและขณะที่อยู่ในไทยนั้นแทบไม่เคยเห็นพระเจ้าทำรูปแบบลักษณะแบบนั้นเลย แต่กลับสามารถเกิดขึ้นในที่ที่เรียกว่าเป็นที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ก็เห็นงานพระเจ้าสามารถที่จะเคลื่อนไปได้ในมิติที่แปลกมาก แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนั้นฉะนั้นเราเห็นว่าความยากลำบากหลายครั้งที่พระเจ้าบรรจงให้กับชีวิตพวกเราแต่ละคนบางครั้งไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่กลับเป็นสถานการณ์ที่ช่วยสร้างให้ท่านเป็นผู้นำที่มีความแข็งแกร่ง เป็นผู้นำที่สามารถที่จะนำคนได้มากมายในอนาคตนะครับ สิ่งที่ 5 เราเห็นสิ่งที่พระเยซูทำคือพระเยซูนั้น ไม่ได้ให้สูตรสำเร็จ พระเยซูนั้นให้เป้าหมายไปเพื่อทำให้สำเร็จต่างหาก เวลาที่พระเยซูพูดพระมหาบัญชาของพระองค์นั้นพระองค์บอกว่าจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา แล้วก็เป็นประโยคสั้นๆ ที่พระเยซูให้เป็นเป้าหมายกับผู้เชื่อทั้งโลก ส่วนว่าจะไปที่ไหนไปเมื่อไหร่ ไปแล้วจะต้องทำยังไง พระเจ้านั้นทิ้งรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้ไว้ในตลอดเส้นทางการรับใช้ของเราที่ เราจะค้นพบมากยิ่งขึ้น ตอนที่พระเยซูนั้นละสาวกไปเพื่อสร้างพวกเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระเยซูนั้นบอกว่าพระองค์จะประทานผู้หนึ่งก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของเรา และพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละกลายเป็นคนที่คอยชี้นำคอยนำทางก้าวต่อก้าวให้กับชีวิตของพวกเราตลอดเวลา สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จาก พระเยซูก็คือหลายครั้งนั้นเราควรจะเป็นคนที่พูดเป้าหมายให้ชัดกับทีมงานว่าเป้าหมายที่ พระเจ้าต้องการให้เขาทำในชีวิตของเขานั้นคืออะไร โดยดูจากพระคัมภีร์โดยดูจากการทรงเรียกในชีวิตของเขา ดูจากของประทานดูจากความสามารถของเขา เสร็จแล้วตลอดเส้นทางนั้นเราสอนหลักการให้กับเขาไป และเมื่อสอนหลักการเราอย่าลืมที่จะสอนให้เขารู้จักวิธีในการประยุกต์หลักการด้วย เขาอาจจะทำพลาดบ้างเขาอาจจะใช้วิธีผิดพลาดบ้าง แต่ผิดนั้นก็เป็นครูจริงหรือเปล่าครับ ตราบใดที่ความผิดพลาดนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่คอขาดบาดตาย มันจะกลายเป็นบทเรียนที่ค่อยๆสอนให้เขานั้นกลายเป็นผู้นำที่ดียิ่งขึ้น และดียิ่งขึ้นอยู่เสมอ สิ่งจำเป็นที่จะต้องพูดอยู่เสมอก็คือเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นเอง อย่าลืมนะครับว่าพระเจ้านั้นต้องการให้ เรามีความชัดเจนมากว่าเป้าหมายของเราคือการสร้างสาวกอย่างที่พระคัมภีร์พูดเอาไว้ งั้นการผลิตนะครับสาวกนั้นเป็นสิ่งที่พระเยซูได้พูดเอาไว้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรมากมาย เราจะมีเป้ายิบเป้าย่อย หรือจะมีวิธีอะไรที่วิลิศมาหรามากมายอย่างไรก็ตาม ตราบใดที่มันไม่บรรลุเป้านี้ เรานั้นไม่ได้ทำงานให้พระเจ้าสำเร็จ แล้วเราก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าให้เรียกให้เราทำจริงๆงั้นเวลาจำนวนมากนั้นจะต้องให้กับการที่โฟกัสในสิ่งที่เป็นเป้าหมาย แล้วก็สื่อสารเป้าหมายนี้ที่ชัดเจนให้กับทีมงานอยู่เสมอ เพื่อเขานั้นจะไม่เคยหลุดจากโฟกัสตรงนี้ แล้ววิธีการต่างๆนั้น พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นคนที่สอนเขา และเราสามารถที่จะคอย โค้ชเขา แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกันเพื่อปรับวิธีการต่างๆ เพื่อให้มันมุ่งสู่เป้านั้นอยู่ตลอดเวลา และนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้พูดเอาไว้ครับ สิ่งที่ 6 พระเยซูสอนในที่สาธารณะ และมาย่อยคำสอนให้กับพวกเขาในที่ส่วนตัว เวลาเราสำรวจวิธีการ สอนหรือการฝึกคนของพระเยซูนั้น พระเยซูมีตั้งแต่ใช้วิธีเลคเชอร์ พระเยซูมีตั้งแต่ใช้วิธีพูดคำอุปมาอุปมายกตัวอย่างเปรียบเทียบ พระเยซูนั้นมีการใช้วิธีสาธิตคือทำให้ดูนะครับว่าเทศยังไงรักษาโรคอย่างไรนะครับอย่างที่พระเยซูนั้นทำหลายสิ่งหลายอย่างในพระคัมภีร์แต่มีวิธีหนึ่งที่พระเยซูมักจะใช้อยู่เสมอก็คือ Q&A หรือว่าการถามตอบนั่นเอง เวลาที่พระเยซูสอนในที่สาธารณะเสร็จหลายครั้งพระเยซูนั้น เรียกสาวก มาแล้วก็ถามว่าที่เมื่อกี้ที่ฟังไปเข้าใจว่าอย่างไร และถ้าเผื่อเขาพูดสิ่งใดถูกพระเยซูก็ชม ถ้ามีสิ่งใดที่เขาเข้าใจผิดพลาดพระเยซูอธิบายเพิ่มเติม ฉะนั้นการที่เราเรียนทฤษฎีแล้วมีการมาย่อย ในการที่จะทำให้เรานั้นเกิดความเข้าใจอย่างกระจ่างแท้นั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ พระเยซูทำอยู่เสมอ และเราควรจะทำอย่างนั้นเช่นเดียวกัน หลายครั้งเราฟังคำเทศนา ควรจะมีเวลาที่มาย่อยคำเทศ ไม่เพียงแต่ว่าเราฟังคำเทศคำสอนเสร็จแล้วก็เก็บขึ้นหิ้ง และนั่นจะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก เพราะว่า มันจะเสียเวลาและเสียทรัพยากรมากมายในการที่ทำสิ่งที่มีค่าต่างๆ เหล่านั้นขึ้นมา แต่ไม่ได้มีความเข้าใจหรือมีการประยุกต์นำไปใช้ ฉะนั้นการที่เรานั้นจะมีความเข้าใจในเรื่องนี้สำคัญนะครับ หลายครั้งพวกเรา เป็นคนที่ให้เวลากับเรื่องของการย่อยคำสอน หรือทำความเข้าใจคำสอน หรือพยายามที่จะนำคำสอนมาประยุกต์ใช้จริง ๆ หรือเปล่า หลายคนนั้น เป็นไปได้อาจจะเป็นคนที่ติด วิธีแบบเลคเชอร์อย่างเดียว ในระบบการศึกษาหลายครั้งเนี่ยเราถูกฝึกให้เป็นคนที่บางครั้งนั้นสนใจเรื่องของเลคเชอร์เป็นหลัก ไม่รู้ว่าพวกเราเคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่าตอนเรียนหนังสือ ถ้าเราดูหนังสือบทเรียนสมัยที่เราอยู่สมัยมัธยม หรือสมัยมหาวิทยาลัย เราอาจจะเคยจำได้ว่าหนังสือหลายเล่มนั้น จะมีบทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 บทที่ 4 แล้วมีคำถามท้ายบท คำถามมีอยู่ว่าเวลาที่เราเรียนบทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 บทที่ 4 พอถึงคำถามท้ายบทเนี่ยเรา ได้ให้เวลากับเรื่องนี้หรือเปล่า หลายครั้งพอเราจบบทที่ 1 เรากระโดดไปบทที่ 2 เลยคำถามท้ายบทนั้นเป็นสิ่งที่คนที่เขาออกแบบ หนังสือเรียนพวกนี้เขาออกแบบมาเพื่อเราจะได้มีเวลาเอาทฤษฎีมาย่อยนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้เวลากับคำถามท้ายบทนั้นจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก ฉันใดฉันนั้นนะครับในชีวิตคริสตจักรเวลาที่เราสร้างผู้นำเนี่ยสอนทฤษฎีไปแล้วควรจะมี meeting อะไรบางอย่าง ที่คนนั้นเอาทฤษฎีพวกนี้มานั่งถกกัน แล้วมานั่งคุยกับ case study หรือว่ากรณีศึกษาจริง เวลาที่เขาออกไปใน field หรือออกไปในการทำงาน แล้วก็มานั่งคุยเรื่องเหล่านี้ว่าทฤษฎีที่เรียนไปจะมาประยุกต์ใช้อย่างไร กับกรณีศึกษาแบบนี้ ถ้าเป็นปัญหาจะแก้อย่างไรนะครับนี่เป็นสิ่งที่ น่าจะมี เพราะกระบวนการแบบนี้ทำให้เกิดการสร้างผู้นำที่มีคุณภาพอย่างมากเลยนะครับ อันต่อไปอันที่ 7 พระเยซูนั้นปฏิบัติกับแต่ละคนอย่างเป็นปัจเจกบุคคลจริงๆ พระเยซูนั้น เวลาที่เปโตรมีปัญหาพระองค์เผชิญหน้ากับเขา พระเยซูนั้นสำแดงความรักกับยอห์นพระเยซูนั้นพอพบว่าโทมัสเนี่ยขาดความเชื่อพระเยซูก็ท้าทายเขา เราจะเห็นว่าพระเยซูนั้นรู้จักกับทีมงานหรือคนที่พระองค์กำลังสร้างแต่ละคนเป็นอย่างดีมาก ทุกคนมีจุดแข็งและมีจุดอ่อน มีพื้นภูมิมีองค์ประกอบในความเป็นตัวเขาที่ไม่เหมือนกันเลย พระเยซูนั้นให้เวลาในการที่สนใจคนแต่ละคน อย่างเป็นปัจเจกบุคคล ไม่ได้เพียงมองพวกเขาเป็นทีมเป็นก้อนรวมๆแต่ว่าแต่ละคนนั้นพระเยซูลงไปสร้างด้วย หลายคนอาจจะใช้คำว่า1ต่อ1หลายคนอาจจะใช้คำว่าการเลี้ยงดูหรืออะไรก็ตาม แต่หมายถึงการที่เรานั้นให้เวลากับคนอย่างเป็นปัจเจกบุคคล เพราะคนแต่ละคนนั้นมีเมคอัพหรือความเป็นตัวตนของเขาที่ไม่เหมือนกันเลย ฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะดูตัวอย่างที่พระเยซูทำในการสร้างทีมงานเราควรจะทำแบบนั้นเช่นเดียวกัน เราอาจจะมีทีมงาน5คน10คน แต่ว่าแต่ละคนเราควรจะลงไปใช้เวลาด้วยอย่างเจาะจงด้วยนะครับ เมื่อในมุมกลับเวลาที่พระเจ้าสร้างชีวิตของพวกเราแต่ละคนนั้น พระเจ้ารู้จักคนแต่ละคนเป็นอย่างดีแล้วรู้ว่าพระเจ้าต้องสร้างเราในเรื่องไหน ฉะนั้นวิธีที่พระเจ้าสร้างพวกเราแต่ละคนนะครับจึงไม่ค่อยเหมือนกัน เราจึงไม่ควรจะรู้สึกเปรียบเทียบทำไมกับคนนั้นดูสบายจัง แต่ทำไมกับพวกเราเนี่ยทำไมพระเจ้าให้เราลำบากมากกว่านะครับ เพราะพระเจ้ารู้วัตถุประสงค์ รู้ว่าจุดที่พระเจ้าต้องการสร้าง จุดต้องการขัด จุดต้องการที่จะทำให้มันเงางามในชีวิตของเรานั่นคือเรื่องอะไร ฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่ต้องไปมีความรู้สึกเปรียบเทียบกับคนอื่น คนอื่นเขามีโจทย์ของเขา เรามีโจทย์ของเรา ท้ายสุดพระเจ้าต้องการทำให้เรานั้นเจิดจรัสและเราสามารถที่จะทำให้การทรงเรียกของพระเจ้าสำเร็จ และนี่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดนะครับ พวกเราแต่ละทุกคน พวกเราแต่ละคนนั้นมีความพิเศษและมีความเป็นเอกลักษณ์ ฉะนั้นเนี่ยทีมงานเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน อย่าปฏิบัติกับเขาแบบเหมารวมๆเป็นก้อนเดียวกัน คนที่มีลูกท่านรู้ใช่ไหมครับ เวลาท่านมีลูก2คน3คน แม้ว่าเป็นลูกท่านหมดนะครับ มาจากพ่อแม่คู่เดียวกัน แต่นิสัยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เขามีความเป็นแบบฉบับพิเศษ ฉะนั้นเราไม่สามารถที่ใช้สูตรกับลูกได้อย่างไร เราก็ไม่สามารถที่ใช้สูตรตายตัวกับการสร้างทีมงานแต่ละคนที่อยู่ในทีมรวมของเราได้เหมือนกันนะครับ การที่เราจะ เข้าใจว่าการสร้างสาวกแท้จริงนั้นคือการพาคนจากจุดที่เขาเป็นไปสู่จุดที่พระเจ้าต้องการพาให้เขาไปเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก หลายคนไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้ เขาจึงสร้างคนโดยเริ่มจากจุดสมมุติ โดยคิดว่าทุกคนเริ่มเหมือนกันหมด ซึ่งนั่นไม่จริงเสมอไป เรื่องเบสิกอาจจะเหมือนกัน เช่นเรื่องกลับใจใหม่ เรื่องการอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์น่าอาจจะเป็นเรื่องที่เหมือนกันที่ทุกคนจะต้องรู้ แต่พอ advance ไปถึงสักระยะหนึ่งมันจะไม่เหมือนกันดังนั้นการที่เราเข้าใจคนแต่ละคนและออกแบบแผนการสร้างเขาที่มีความเฉพาะเจาะจงของแต่ละคนนั้นจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับ สิ่งต่อไปที่เรามาดูด้วยกันคือสิ่งที่8นะครับ พระเยซูไม่เคย ที่จะหมดความหวังใจ พระองค์นั้นให้โอกาสคนอยู่เสมอ ทีมงานของพระเยซูนั้น มีจุดแข็งมีจุดอ่อน หลายคนนั้นก็มีจุดอ่อนหลาย ๆ อย่างที่ต้องอดทนมาก ๆ นะครับ เราคงจำได้ว่าพวกสาวกเคยทะเลาะกัน เคยที่จะแย่งอำนาจกันว่าใครจะมีอำนาจมากกว่าใครนะครับ จนพระเยซูนั้นจะต้องสอนเรื่องของความถ่อมใจให้กับเขา โดยการที่พระองค์นั้นบอกว่าผู้ใดอยากจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่จะต้องเป็นคนที่ปฏิบัติคนทั้งปวงนะครับ และพระเยซูก็แสดงแบบอย่างการปฏิบัติผู้อื่นให้เขาได้เห็นว่าผู้นำที่แท้จริงคือคนที่เป็นผู้รับใช้ของคนทั้งปวงนั่นเอง เราเห็นว่าพระเยซูนั้นมีความอดทน และพระเยซูนั้นก็ไม่หมดความหวังใจให้โอกาสเขาอยู่เสมอ พระเยซูนั้นเตือนเวลาที่สาวกทำผิดนะครับ เวลาเปโตรนั้นทำอะไรผิดพลาดพระเยซูก็เตือน บอกว่าเขานั้นจะปฏิเสธพระเยซูนะครับ นั่นคือสิ่งที่พระเยซูได้เตือนเปโตรไว้ แล้วเขาก็ปฏิเสธพระเยซูจริง ๆ แต่ดีที่เปโตรนั้นหันหลังกลับมาหาพระเยซู แล้วก็เดินกับพระเยซูต่อ ยูดาสพระเยซูก็เตือนหลายครั้ง แต่ว่ายูดาสนั้น เลือกในการที่จะทรยศแล้วก็ออกจากทีมไป ฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าหลายครั้งมีกรณีคนที่อยู่ในทีมแล้วออกไป แต่พระเยซูไม่เคยหมดความหวังใจ พระเยซูนั้นไม่เคยที่จะหมด การที่ให้โอกาสยุติการให้โอกาสคนเหล่านี้ พระเยซูนั้นให้โอกาสเขาอยู่เสมอ จนคนเหล่านี้นั้นสามารถที่จะเติบโตขึ้นมาและกลายเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จ และกลายเป็นคนที่สามารถที่ทำหลายสิ่งหลายอย่างจนคนมากมายนั้นได้รับประโยชน์ผ่านชีวิตของเขาไป นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความในการสร้างทีมงานนั้น เราควรจะ เอาหัวใจนำ แทนที่จะเอาหัวคิดนำนะครับ เราควรจะนำเอาความรักออกนำ ไม่เพียงแต่เอาความถูกผิดออกนำเท่านั้น เพราะว่ามนุษย์นั้นไม่ช้าก็เร็วก็จะทำพลาด ถ้าเอาถูกผิดเป็นตัวนำในท้ายที่สุดเราจะไม่เหลือใคร แต่ถ้าหากเราเอาความรักนำนั้น เราจะพบว่าการหยิบยื่นโอกาสให้นั้นจะไม่เคยสิ้นสุด เผื่อว่าเขานั้นมีใจในการที่อยากจะเดิน มีใจที่อยากจะรับใช้พระเจ้า มีใจที่อยากจะเป็นทีมงาน เขาก็สามารถที่จะเดินไปได้อยู่เสมอตลอดเวลา และนี่เป็นสิ่งที่พระเยซูได้ทำฉะนั้นกุญแจคือให้โอกาสนะครับ แน่นอนผมอยากขอพูดสมดุลสักนิดหนึ่งว่าการให้โอกาสไม่ได้หมายความว่าเราไม่เรียงลำดับนะครับ คนนั้นจะให้ คนแต่ละคนจะมีลำดับของการตอบสนองนะระดับของการตอบสนองที่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นนั่นหมายความว่าคนไหนตอบสนองมาก เราควรจะหยิบยื่นโอกาสให้กับเขา เพราะนั่นเป็นเวลาทองในการที่เราจะสามารถที่จะสร้างคนคนนั้นได้ ขณะที่เขายังตอบสนองอยู่นะครับ คนอื่นที่ยังไม่ได้ตอบสนอง เราไม่ได้ทิ้งเขาไป แต่คอยเมื่อเวลานั้นมาถึงเมื่อใจเขาตอบสนอง เราหยิบยื่นโอกาสให้กับเขาเหมือนกันนะครับ และสิ่งสุดท้ายที่เราเห็นที่พระเยซูทำคือพระเยซูใช้เวลา3ปีถึง3ปีครึ่งในการสร้างคนหลักๆเพียงแค่12คนเท่านั้น นี่คือสิ่งที่พระเยซูทำหลักก็คือพระเจ้าโฟกัสนั่นเอง มีโฟกัสในการสร้างคน พระเยซูนั้นไม่ได้มีโปรแกรม แบบ mass หรือโปรแกรมแบบในการที่จะสร้างคนแบบเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ แต่พระเยซูกลับเลือกคนมาเพียงแค่12คน3ถึง3ปีครึ่งนี้พระเยซูนั้นใช้เวลากับลูกศิษย์หรือนักเรียนเพียงแค่12คนเท่านั้น และในการที่ให้เวลา3ถึง3ปีครึ่งที่ว่านี้กำลังหมายถึงให้เวลาตลอด24ชั่วโมง7วันต่อสัปดาห์ 52 สัปดาห์ต่อปี นี่คือสิ่งที่พระเยซูนั้นให้เวลากับพวกเขาคือโฟกัสจริงๆในการสร้างคนมิน่าล่ะ แม้ว่าเวลาใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ3ปี แต่กลับมีผู้นำชั้นเยี่ยม ซึ่ง resource หรือว่า ทรัพยากรมนุษย์ที่พระเยซูเอามาสร้างในความเป็นจริงนั้นไม่ได้เป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนเกรด A อะไรมากมาย ถ้ามองไปแล้วก็เป็นชาวประมงสัดส่วนใหญ่นะครับเป็นคนที่เป็นคนระดับรากหญ้านะเป็นคนที่เหมือนเป็นคนที่อาชีพธรรมดาธรรมดาบางคนไม่มีการศึกษามากนะครับแต่คนเหล่านี้กลับสามารถรับการสร้างจนกลายเป็นคนที่สามารถที่จะเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างใน คนรอบข้างจนกระทั่งทำให้ความสำเร็จนั้นส่งผ่านมาเรื่อยๆจนถึงสมัยของพวกเราฉะนั้นเนี่ยการโฟกัสในการสร้างคนจึงมีความสำคัญมากๆพี่น้องครับพี่น้องลองจินตนาการดูนะครับถ้ามีขวดอยู่100 ขวดเราอยากจะเติมน้ำให้เต็มทุกขวดแล้วเราใช้วิธีสาดน้ำสาดน้ำสาดน้ำตลอดเวลาพี่น้องคิดว่ามันต้องใช้เวลามากแค่ไหนและน้ำปริมาณเยอะแค่ไหนกว่าขวดมันจะมีน้ำเต็มแต่เราถ้าเผื่อเรายินดีที่ค่อยๆรินทีละขวดทีละขวดทีละขวดไปเรื่อยๆดูเหมือนช้าแต่ในท้ายที่สุดทุกขวดจะมีน้ำเต็มหมดและนี่เป็นสิ่งที่พระเยซูได้ทำผมอยากจะให้นี่เป็นข้อคิดกับพี่น้องนะครับพระเยซูนั้นสร้างคนเหล่านี้ตลอด3ปีจนกระทั่งเมื่อเขาพร้อมพระเยซูค่อยๆคลายออกพี่น้องจะสังเกตว่าเวลาที่พระเยซูสร้างคนเหล่านี้ช่วงแรกพระเยซูเนี่ยเกาะติดพวกเขาตลอดมาถึงช่วงหนึ่งพระเยซูเริ่มส่งเขาไปทำกันเองและให้กลับมารายงานตรงไหนที่ผิดพลาดพระเยซูก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องแก้แบบนี้นะนี่คือสิ่งที่พระเยซูทำในพระคัมภีร์เราเห็นว่าพอในท้ายที่สุดเมื่อคนเหล่านี้พร้อมจริงๆพระเยซูได้ละพวกเขาไปพระองค์นั้นเสด็จกลับไปสู่สวรรค์และให้พวกเขานั้นทำงานที่พระเจ้านั้นเรียกให้ทำและคนเหล่านี้ก็ทำงานได้สำเร็จเพราะพระเยซูสร้างพวกเขามาเป็นอย่างดีนี่เป็นสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับผมเชื่อว่าพวกเราหลายคนที่ฟังพระคัมภีร์ในตอนนี้นั้น บางคนเคยสร้างคนมาแล้วบางคนอาจจะกำลังเริ่มต้นในการสร้างคนใหม่ถ้าเราเลือกในการที่ใช้วิธีแบบที่พระเยซูทำในท้ายที่สุดเราจะมีทีมงานชั้นเยี่ยมที่อยู่ล้อมรอบพวกเรา อยากจะฝากข้อคิดหนึ่งให้พี่น้อง ลองคิดตามดูนะครับนี่ขนาดพระเยซูผู้เป็นพระเจ้าเป็นคนสร้างเองอัตราความสำเร็จในการสร้างทีมงานของพระองค์ อยู่ที่ประมาณ 92% ก็คือมี12คนแต่ยูดาสออกไป1คนเราเห็นว่านี่ขนาดพระเจ้าสร้างเอง ยังอยู่ที่อัตราขนาดนี้ถ้าเราซึ่งเป็นมนุษย์ ไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบแบบพระองค์ถ้าเราเลือกวิธีอื่นที่ไม่ได้เป็นวิธีแบบที่พระองค์บอกให้เราทำอัตราความสำเร็จนั้นจะอยู่ที่ตรงไหนอยากให้เราลองทบทวนดูว่าวันนี้เราใช้วิธีอะไรในการสร้างคนของพระเจ้าเราใช้วิธีอะไรในการสร้างทีมงานเราใช้วิธีอะไรในการสร้างผู้นำถ้าเรา เข้าใจสิ่งที่พระเยซูทำพระองค์ได้วางแบบนี้เอาไว้ให้ เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้ข่าวดีคือพระองค์ได้วางแบบให้ข่าวร้ายคือไม่มี shortcut ไม่มีทางลัดใดนะครับถ้าเราอยากจะสร้างผู้นำอย่างประสบความสำเร็จเราต้องใช้วิธีแบบพระเยซูนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอยู่กับพี่น้องขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ในให้สติปัญญาและก็นำพี่น้องให้รู้ว่าจะต้อง เลือกคนไหนมาสร้างแล้วจะต้องใช้วิธีอย่างไรในการสร้างเขาและขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่พี่น้องอวยพรพี่น้องทุกคนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ